อ่าสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านทุกคน วันนี้ผมจะมีโปรใหม่มารีวิวนะฮะ มีโปรใหม่มารีวิวนะฮะ จริงๆมันค้างนิดนึงขออภัยด้วยครับ อ่ามาดูกันเลยว่าโปรอะไร มันก็ไม่ใหม่นะแต่ทุกคนคิดว่ามันใช้ไม่ได้แล้วแต่ผมสามารถทำให้มันใช้ได้นะฮะก็มาดูกัน ทุกคนสงสัยว่าโปรอะไรนะว่าไม่รู้ว่าโปรอะไรนะ จะตั้งชื่อว่าอะไรดีครับ คนที่มันใช้ไม่ได้แล้วแหละเอออย่างนี้ก็ ยอมรับว่า จะทำให้มันใช้ได้ก็ ยากนิดนึงนะครับ ยากหน่อยแต่ว่าถ้าใช้ได้แล้วก็ ก็ดีอ่ะมันก็ จบเร็วกว่าครับ อ่าทีนี้ก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะฮะผู้ที่เข้ามาชมใหม่หรือผู้ที่ชมแล้วยังไม่ติดตามนะฮะ ก็ฝากติดตามไม่ต้องกดไลค์ไปแล้ว ถ้ามีวิวขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆผมก็ดีใจนะฮะผมจะรีวิวโปรใหม่ๆมาเรื่อยๆนะ พยายาม สร้างสรรค์ให้ทุกท่านได้เล่นกัน เราคงจะมองว่าการแฮกมันไม่ดีนะ แต่ว่าสำหรับผู้เล่นที่ไม่สามารถที่จะเล่นด่านยากๆได้มันก็เป็นตัวช่วยทางนึงนะครับ โอเค ขอจบคลิปนี้เท่านี้นะฮะ